นี่มันชาบูหรือสะพานพระรามห้ายาวสะใจ มาดามชวนเที่ยว ไปเที่ยวกันนะ นี้เราอยู่ที่ร้าน Shabubomb สะพานพระรามห้านะคะ นี่คือถาดเนื้อเสิร์ฟแบบนี้ตอนเริ่มเปิดโต๊ะนะคะ นอกจากชาบูแล้วเขายังมีของกินเล่นให้ด้วยค่ะ ราคาบุฟเฟ่ต์รวมน้ำเครื่องดื่มแล้วนะ ในราคา สองร้อยเจ็ดสิบหก บาท ทานได้ เก้าสิบ นาทีค่ะ มาดามไม่เคยกินซุปหม่าล่านะ เพราะมาดามเป็นคนไม่กินเผ็ด แต่วันนี้มาดามอาจจะลองน้ำซุปหม่าล่า กับน้ำซุปใส มาค่ะ มาทานด้วยกันนะ ต้องขอบอกว่าเนื้อที่นี่อร่อยและไม่เหนียวเลยค่ะ ชอบมากๆ ใครมาทานลองสั่งเนื้อน้ำมันงากับเนื้อพริกไทยดำนะ มาดามว่าโอเคเลยแหละ ไม่ทานเนื้อเขาก็จะมีพวกหมู และก็ซีฟู้ดให้ด้วยนะคะ หากใครเช็คอินที่ร้านก็ได้ได้ขนมครีมบูเลด้วยล่ะ ฉันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ อร่อยหวานละมุน ใครผ่านตรงแถวแยกนครอินทร์ลองมาแวะดูนะคะ